สวัสดีครับผมโปรนัทครับ คลิปนี้เราจะมาทดสอบนี่เจ้า servo ยี่ห้อ Hypertech นะครับ รุ่นที่เอามาทดสอบในวันนี้จะมีด้วยกัน สอง รุ่น รุ่นแรกนะครับ คือรุ่นตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่น เอช สามศูนย์ศูนย์สาม นะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นตัวนี้นะฮะ เป็นรุ่น เอช โอ หนึ่งห้าศูนย์ Metal Gear นะครับผม ทีนี้ผมจะบอกเรื่องของสเปคมานิดหนึ่งนะฮะ รุ่นนี้สเปคที่มีอยู่นะฮะ seg ของมันอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ ส่วน torque เนี่ยจะอยู่ที่ สาม อยู่ที่ สามถึง สามจุดห้า กิโลกรัม กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น High Torque seg เขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ ส่วน torque เนี่ยตัวนี้เหลือเฟือเลยฮะ torque อยู่ที่ไหนอ่า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลนะครับ บางคนเนี่ยสงสัยนิดนึงว่าอะไรคือ seg อะไรคือ torque ผมอธิบายคร่าวๆก่อน seg เนี่ยหมายความว่าการเคลื่อนที่ระหว่างซ้ายไปขวานะครับ ระยะมุมที่ หกสิบ องศานะฮะ คือการขึ้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช้เวลาขนาดไหน เพราะฉะนั้นตัวเลข seg ยิ่งน้อยยิ่งดี ส่วน torque นี่คือน้ำหนักในการยกคือแรงดึงของเขาของแต่ละรุ่น สังเกตนะฮะ สองรุ่นนี้จะต่างกัน รุ่นขวามือผมเนี่ยจะอยู่ประมาณสามกิโล ส่วนรุ่นนี้จะอยู่ สิบสี่ กิโล เดี๋ยวผมจะมีการทดสอบว่า torque ดึงดึงหนักๆเนี่ยมันมันทำอะไรได้บ้าง ด้านหน้าผมที่เห็นอยู่คร่าวๆนี่เป็นอุปกรณ์ใช้ในการทดสอบในวันนี้นะครับ ผมจะมีเรื่องของดัมเบลที่เป็นน้ำหนัก สองกิโล หนึ่งกิโล หนึ่งจุดสองกิโลนะครับ ผมจะแขวนน้ำหนักไปเรื่อยๆ จน servo ทนไม่ไหวแล้วดูว่าจะได้กี่กิโล เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ servo ที่ใช้ในการทดสอบตัวนี้คือ servo รุ่น เอช โอ หนึ่งห้าศูนย์ เป็น High Torque นะฮะ ตัวที่เนี่ยตัวนี้คือตัวนี้เลยถ้าสังเกตเห็น ผมต่อเข้ากับชุดควบคุมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ด้านล่างคือน้ำหนักที่ใช้โหลดในวันนี้นะฮะ อันแรกอันแรกเลยน้ำหนักอันนี้ตัวใหญ่ คือก้อนนี้เนี่ยหนักอยู่สอง สองจุดห้ากิโลนะครับ ส่วนก้อนด้านหลังเนี่ยก้อนละหนึ่งกิโลนะจะตีตีไว้ เบ็ดเสร็จรวมตัวนี้คือน้ำหนักอยู่ประมาณเก้ากิโล เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนเลยน้ำหนักที่ห้ากิโลนะฮะว่าว่ามันทำงานยังไงบ้าง ดูว่าไหวไม่ไหว โอเคนะฮะ ดูนี่ผมแขวนโหลดเข้าไปแล้ว ผมเปิดการทำงานนะฮะ สังเกตการทำงานของ arm servo นะครับ โอเคยัง smooth อยู่ ถ้า servo ไม่ไหวเนี่ยมันจะหยุดหรือไม่มันมันจะเริ่มสั่นอาการเบื้องต้น อ่า อันนี้ดึงสบายห้ากิโลเหลือๆ เดี๋ยวผมจะผมจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก ผมเพิ่มทีละสองก้อนแล้วกัน อันนี้ผมจะใส่ไปที่เจ็ดกิโล ถ้าสังเกตนี่ก็คือน้ำหนักที่เขาบอกอยู่สองก้อน ใส่เข้าไปอีกปึ๊บ โอเค งั้นเปิดการทำงาน อ่าเจ็ดกิโลก็ยังสบายอยู่ ยังดึงได้อยู่ปกติ นะ เห็นการทำงานนะฮะ ต้องโฟกัสเห็นการทำงานนิดนึง โอเค ทีนี้ผมจะเพิ่มอีกสองกิโลนะฮะ น้ำหนักเบ็ดเสร็จตอนนี้อยู่ที่เก้า อ่ะผมเริ่มทำงานอีกทีหนึ่ง อ่าเก้ากิโลก็ยังได้อยู่ ดูการทำงานไปเรื่อยๆฮะ โอเคนี้ เนี่ยเบื้องต้นที่ใช้ทดสอบตอนนี้น้ำหนักผมมีอยู่แค่เก้ากิโล ผมว่าโดยรวมๆแล้วถือว่าเป็น servo ที่ torque ใช้ได้แรงดึงน้ำหนักกับน้ำหนักยกขนาดนี้ผมว่ามันมหาศาลเลยนะ ครับสำหรับคุณภาพและราคาที่ไม่เกินเจ็ดร้อยบาทนะครับถือว่าเป็น servo ตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะฮะทีนี้ถ้าเพื่อนๆชาว rc ท่านใดสนใจนะหาสามารถหาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดี